คลิปนี้มาทำขนมแป้งข้าวเหนียวทอดพองๆกรอบนอกนุ่มในส่วนผสมไม่เยอะทำง่ายๆรสชาติอร่อยๆกันนะคะ ส่วนผสมหลักก็จะมีแป้งข้าวเหนียววันนี้จะทำ2สีนะคะ สีแรกสีขาวก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวที่70กรัม สีม่วงจะใช้แป้งข้าวเหนียวที่50กรัมผงมันม่วงจะใช้ที่20กรัมหรือประมาณ2ช้อนโต๊ะ คนผงมันม่วงและแป้งข้าวเหนียวให้เข้ากัน แล้วเติมน้ำตาลทรายลงไป1ช้อนโต๊ะพูนๆน้ำหนักก็ประมาณ15กรัม สีขาวก็เติมน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะพูนๆเช่นกันค่ะ คนน้ำตาลทรายและแป้งข้าวเหนียวให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเปล่าลงไปที่3ช้อนโต๊ะก่อน คนให้เข้ากันถ้าหากแป้งแห้งเกินไปก็เติมอีก1ช้อนโต๊ะ คนและใช้มือเราลงไปนวดจนไม่ให้เหลือผงแป้งจากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ และส่วนของแป้งสีม่วงที่ผสมผงมันม่วงลงไปก็เติมน้ำเปล่าลงไป4ช้อนโต๊ะ คลุกจนไม่ให้เหลือผงแป้งจากนั้นก็นำมือเราลงไปนวดได้เลยนะคะ เตรียมแป้งเสร็จแล้วก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟเติมน้ำมันลงไปก็กะให้ท่วมแป้ง แล้วเปิดไฟกลางพอน้ำมันร้อนได้ที่ก็รีให้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเนื่องจากตัวแป้งมีส่วนผสมของน้ำตาลจะทำให้ขนมไหม้ก่อนที่จะสุกทอดด้วยไฟอ่อนๆใจเย็นๆจะได้กรอบนอกนุ่มใน และวิธีปั้นแป้งก็แสนจะง่ายปั้นไปทอดไปแบบนี้ค่ะ และพยายามอย่าให้แป้งลอยไปติดกันนะคะเพราะว่าเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งก็จะติดกันง่ายๆสักพักหนึ่งแป้งก็จะพองๆสีก็จะเข้มขึ้นทอดไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนๆขนมก็จะได้กรอบๆค่ะพอสีเหลืองสวยอย่างที่เราต้องการก็ตักออกมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ขนมเจอความร้อนและอยู่ในเตาก็จะพองๆแบบนี้พอตักออกจากเตาก็จะยุบลงเล็กน้อย แต่ความกรอบอร่อยก็จะยังคงอยู่นะคะ จากนั้นก็ทอดสีม่วงต่อจนเสร็จค่ะ เวลาทอดขนมก็คอยคนนิดนึงนะคะยิ่งคนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งกรอบและสำหรับขนมแป้งข้าวเหนียวทอดถ้าหากท่านไหนที่ชอบขนมแบบมีไส้จะใส่ไส้หรือว่าเพิ่มไส้เหมือนขนมไข่หงส์ด้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วมาดูเนื้อขนมด้านในกันค่ะ ด้านนอกมีความกรอบด้านในก็จะมีความเหนียวนุ่มส่วนที่พองออกมาก็จะกลวงๆแบบนี้นะคะ สีม่วงก็เช่นกันค่ะรสชาติอร่อยมากๆหวานกำลังดี หรือว่าถ้าหากท่านไหนจะทานแบบจิ้มนมหรือว่าจะทานกับกาแฟก็ได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ